ผ้าลายโบราณ เป็นลายกระแอะกระแซ สี เม็ดมะขาม สีเม็ดมะขาม ก็มันจะออกน้ำตาล หรือว่าสีเปลือกมังคุดประมาณนั้นนะครับ สีทึมๆมีเชิง สี่เมตร ครับสี่เมตรตัดชุดได้เลย ถามว่าสวยไหม ผ้าไหมอะไรสีอะไรก็สวย ครับถ้าช่างตัดออกแบบดีไซน์แบบดีๆสวยมากครับ ดูสิครับ ถ้าสีนี้ล่ะ เหมาะกับ คนรุ่นไหนรุ่นไหนๆก็ใส่ได้ครับ ถ้ากล้าใส่ ราคาก็ไม่แพง หมายเลขอะไร เจ สาม เจ สาม ห้าศูนย์หนึ่ง ลายกระแอะสีเปลือกมังคุดก็ได้สีน้ำตาลเม็ดมะขามสีเม็ดมะขามก็ได้ ราคาสองเมตร สามพันสองร้อยห้าสิบ สี่เมตร หกพันห้าร้อย เท่านั้นเอง พร้อมส่งนะครับ ผ้า ลายพวกนี้น้อยนะครับช่างเหลือน้อยเต็มทีละไปไปไปทอผ้าลายเชิงพาณิชย์กันซะมากกว่า มันจะมันขายมันได้ราคามากกว่ากันไหมก็ต้องซื้อราคาเดียวกันแต่ว่าราคาทอออกมาแล้ว ผ้าที่ทอเป็นผืนแล้วเนี่ยขายไม่ได้ราคาเท่ากัน ก็เขาก็หนีไปทออย่างอื่นแต่บางคนเขาก็ไม่ไปอ่าไม่ใช่ว่าสักว่าเป็นช่างทอผ้าแล้วจะทอได้ทุกลายทุกอย่างไม่ใช่นะครับมันก็มีความชำนาญในแต่ละ ลายในแต่ละคุ้ม ใครที่ได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาก็ทอได้ ส่วนมากก็จะเป็นเก่งกันเป็นคุ้มๆกันไปก็คือหมายความว่าเป็นหมู่นู้นหมู่นี้ในในในอำเภอนั้น ไม่ใช่เก่งคุ้มนั้นก็ไม่ใช่เก่งทุกบ้านนะครับไม่ใช่เก่งทุกคนนะครับความหยาบความละเอียดความพิถีพิถันของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน การใช้ไหมก็ไม่เหมือนกัน ลาย เลือกลายประกอบในหนึ่งผืนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันอยู่ที่ ความคิดของช่างเราจะไปจำจี้จำชัยเขาก็ไม่ได้พระช่างพวกนี้ต้องปล่อยตามอารมณ์ศิลป์ มันถึงจะงานจะออกมาสวยก็อย่างนี้ก็เขาช่วงนี้กำลังเปิดเทอม มีผ้าเข้าเยอะอยู่ครับ สองสามวันวันนี้ผ้าเข้าเยอะทีเดียวช่วยหน่อยคุณลุงช่วยหน่อยก็ต้องช่วยกันไปช่วยซื้อกันไปขายกันไปขายวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็คงจะขายได้แหละครับนะครับคุณลูกค้าก็คงจะไม่ทิ้งผมหรอกครับไม่ทิ้งลุงชัยหรอกคงจะซื้อแต่ซื้อมากซื้อน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งติดต่อกันเข้ามาครับตามหมายเลขตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่ง เป็น ไอ ดี ไลน์ ในตัวเลยเซฟหมายเลขโทรศัพท์ลงไป ไอ ดี ไลน์ ก็จะดีดขึ้นอามันก็ ตัวไลน์ก็จะดีดขึ้นมาเองแล้วทักไลน์กลับมาหาลุงชัยด้วยนะครับมาพูดมาคุยกันก่อนว่ามันลดได้ไหมลดไม่ได้เพราะอะไรลดได้ลดอีกนิดได้ไหมอีกหน่อยได้ไหมพอลดได้ผมลดให้ครับ อ่าไม่ไม่ต้องกังวลแล้วผ้าเนี่ยคัดคัดเกรดคัดคุณภาพทุกผืน อันที่พึงจะรับได้ในการ ทอผ้าเงื่อนไขของการ ดูตรวจผ้า ว่าตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงในการทอมือเพราะว่ากว่าจะทอได้แต่ละเมตรเนี่ยแต่ละหน้าไม้เนี่ยยาก ต้องละเอียดฉะนั้น มันก็ต้องมีมีบ้างที่ทองาน handmade นะครับไม่ใช่ทอเครื่องแม้กระทั่งทอเครื่องก็ยังมีมีริ้วมีรอยเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการดูผ้าไหม การดูผ้าไหมไม่ใช่มาดูใกล้ๆแล้วจะสวยต้องห่างออกไปอย่างน้อยๆวาหนึ่งแล้วก็ต้องหันหลังให้แสงเอาผ้ารับกระแสงถึงจะดูได้แล้วคุณลองขยับขยับตัวดูใครที่มีผ้าอยู่แล้วลองดูสิครับลองให้ใครถือผ้าหันหน้าเข้าแสงก่อนแล้วคุณไปยืน ห่างไปประมาณ ประมาณหนึ่งวาประมาณหนึ่งเมตรแล้วคุณมองดูสิครับ แล้วลองลองให้ ขยับตัวขยับมุมดูสิครับมันจะเปลี่ยนสีไปได้เหมือนกับที่เราไปดูรูปอะครับในรูปเขียนเวลาเราเข้าไปดูใกล้ๆเราก็จะเห็นรอยปาดสี ถ้าถ้าเอาเกียงเขียนรูปนะครับก็เป็นรอยปาดถ้าเอาแปรงแข็งเขียนมันก็จะเป็นรอย เสี้ยน เป็นรอยเสี้ยนของสี อย่างอย่างเดียวกันครับผ้าไหมก็เหมือนกันคุณไปนั่งเพ่งจะเอาทุก ทุกตารางนิ้วเลยทุกตารางเซนเลยเป๊ะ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 ไม่มีแล้วฮะ ไม่มีแล้วครับอย่างดีก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เลือกให้เนี่ยนะครับ เพราะว่าช่างก็ทอ ถามว่าพัฒนาไหมในกลุ่มในกลุ่มของร้านจองโฮ ถ้าไม่ดีจริงผมก็ไม่ซื้อ พูดไม่ฟังก็ไม่เอา นะครับพูดไม่ฟังก็ไม่เอาบอกไปแล้วถ้าไม่แก้ไขก็ไม่เอาถ้าไม่แก้แก้ไขไม่ได้ไม่รู้จักวิธีแก้ผมหาคนไปแก้ให้ ไปบอกวิธีให้ให้ทำตามขอให้ทำตามนั้นนะครับถ้ามันก็จะมีราคาขึ้นมาที่ซึ่งผมก็รับได้ก็ซื้อ แค่นั้นเอง นะครับเราก็พัฒนาภาพไปด้วยกันแต่ก็ไม่ทิ้งลายดั้งเดิมขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ